One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับรันแล้วก็ช่อง Lunelune อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในชุดนอน เพราะว่ารันจะมาแต่งหน้าลุคที่รันกำลังอินมากๆในช่วงนี้นะคะ ซึ่งก็คือลุคอิม Jugyeong จากซีรีส์เรื่อง True Beauty หรือว่าการ์ตูนความลับของนางฟ้านั่นเอง จริงๆรันอ่านการ์ตูนเรื่องนี้มานานมากแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งได้ดูเวอร์ชั่นที่เป็นซีรีส์แล้วมันแบบสนุกมากอะทุกคน ใครยังไม่ได้ดูต้องรีบไปดูเลยนะ
ให้ทายว่ารันอะทีมใคร
แล้วรันก็เริ่มเห็นมียูทูบเบอร์ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งเกาหลีที่เริ่มแต่งหน้าลุคนี้ออกมาแล้วนะคะรันเลยรู้สึกว่ารันอยากลองทำบ้าง โดยรันอาจจะขอแต่งเป็นอิม Jugyeong เวอร์ชันการ์ตูนเวอร์ชันนี้แล้วกันนี่ รู้สึกว่าลุคนี้จะเป็นลุคที่ไปเดทกับลีซูโฮครั้งแรกปะไม่แน่ใจใครจำได้เม้นบอกรันได้นะคะ ก็คือลุคนี้จะมีความสีน้ำตาลอมชมพูนะคะ ตานี่จะเป็นสีน้ำตาลเลยเนาะ แล้วก็แก้มสีชมพู ปากสีชมพูละเลื่อละเลื่อนะคะ ก็เดี๋ยวรันจะพยายามแต่งให้ได้สีออกมาใกล้เคียงกับเขาที่สุดแล้วกัน ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวรันจะมาเริ่มจากการลงครีมกันแดดก่อนแล้วกันนะคะ รันจะใช้เป็นอันนี้เลย Cutepress All Day Bright Tone Up Sunscreen นะคะ กันแดดอันนี้เนี่ยเป็นกันแดด Tone Up นะคะ ที่เขาจะช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นเฉดหนึ่งเลย แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ เขาก็จะปรับผิวให้ bright ขึ้น แล้วก็ดูกระจ่างใสสุขภาพดีมากขึ้นนั่นเอง นี่เนื้อครีมกันแดดเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อเนี่ยเกลี่ยง่ายซึมไวแล้วก็ไม่เหนอะหนะเลยนะคะ
กลิ่นก็หอมอ่อนๆ
เห็นไหมทาไปเรารู้สึกว่าข้างเนี้ยจะ bright กว่าข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะที่สำคัญนะรันว่าเขาคุมมันแล้วก็คุมเหงื่อดีมาก คืออันเนี้ยเราลองทดลองใช้มาสักพักนึงแล้ว คือออกไปทำธุระข้างนอกทั้งวันนะหน้าก็ไม่มันไม่เยิ้มแล้วก็ไม่ drop เลยนะคะโอเค ลงผิวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวรันจะขอลงเป็น cushion นี้นะคะ รันใช้เป็นของ Peripera เบอร์ 01 เนาะ จะลงแบบบางๆหน่อยนะคะ เพราะว่าครีมกันแดดมันก็ช่วยปรับสีผิวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว อันนี้ก็จะเน้นแค่ปกปิดตรงที่เป็นรอยสิวต่างๆ นี่ลงแค่นี้พอนะ คอนซีลเลอร์ใช้ของเดอะแซมเหมือนเดิมเลย นี่เสร็จแล้วรันก็จะลงแก้มนะคะ เป็นของ For You to Lip and Cheek นะคะ เบอร์ 2 สีเขาจะออกเป็นสีชมพูตุ่นๆ น่ารักมากเลยอะ นี่ก็จะแต้มๆไปเลยนะคะ เพราะว่าดูจาก reference ก็คือนางเอกก็แก้มชัดอยู่นะเฮ้ยตกใจ เสร็จแล้ว contour หน้านะคะรันจะใช้เป็นของอันนี้เลยยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยเพราะว่ามันยังเหลืออยู่อย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยใช้นิ้วป้ายเอานะคะ คือนางเอกเขาหน้าเรียวมากเลยนะ ให้ contour แค่ไหนรันก็ไม่สามารถหน้าเรียวแบบเขาได้ ป้ายที่จมูกด้วยนะคะ โอเค แล้วก็มาเซตแป้งกันเลยค่ะ แป้งรันจะลงเป็นตัว Canmake ไปก่อนนะคะ ลงแค่บริเวณใต้ตา ที่ทาคอนซีลเลอร์ แล้วก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นของ Laura Mercier นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้ว คือคิ้วของนางเอกเขาแบบเป็นคิ้วที่ตรงมากนะคะ อันนี้รันเลยได้ไปกันคิ้วมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะพยายามเขียนให้มันตรงที่สุดนะคะ นี่รันก็ใช้ของเคสเหมือนเดิมเลย รันจะใช้สีที่อ่อนลงมาหน่อยนะคะ เพราะว่านางเอกเขามีคิ้วที่ค่อนข้างจะสีอ่อนเลยแหละ เสร็จแล้วรันจะปัดคิ้วด้วยมาสคาร่าคิ้วของ Canmake นะคะ เพื่อให้สีคิ้วอ่อนลงนิดนึง ต่อไปก็จะมาแต่งตากันนะคะ คือตาเขามีความแบบสีน้ำตาลนะ เราเลยจะใช้ palette ตาเป็นของ Peripera สี Burnt Bliss เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวรันจะลงเป็นสีน้ำตาลชมพูชมพูอันนี้ไปทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ
นี่เสร็จแล้วก็จะลงสี glitter ชมพูชมพูทองทองอันนี้ไปตรงกลางตานะคะ แล้วก็ใต้ตาด้านหน้านะ ลงไปตรงกลางตา แล้วก็ตรงใต้ตาด้านหน้าตรงนี้นะ
เสร็จแล้วรันก็จะจิ้มสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลอันนี้เนาะ จะมาลงบริเวณหางตาแล้วก็ใต้ตาด้านหลังตรงนี้นะคะ กรีดอายไลเนอร์นิดนึงตรงหางตานะคะ
ให้ตามันดูยาวขึ้นหน่อยนะ
นี่รันก็ใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลของเคทอันนี้นะ
นี่มันก็จะเน้นกรีดเป็นตรงๆยาวๆออกมาเลยนะคะ ไม่ได้ตวัดขึ้นเนาะ
เสร็จแล้วก็มาดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ
มาสคาร่าเราใช้ของ Maybelline Hyper Curl สีน้ำตาลเหมือนเดิมเลย
ปากเนี่ยจะมีความสีชมพูระเรื่อระเรื่อนะคะรันจะลงเป็นของอันนี้ก่อน 4U2 สีเบอร์ 01 นะคะ ชื่อสีว่า Love Peach สีเขาก็ค่อนข้างแรงอยู่ก็จะแทบๆไปที่ปากเอานะคะ เสร็จแล้วรันก็จะขอเพิ่มความ glossy ให้ปากหน่อยโดยการลงลิปมันทับนะคะ อันนี้เป็น Dior Lip Glow 404
มันจะออกสีพีชพีชหน่อย
นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เหมือนมากขึ้นก็เดี๋ยวมาทำผมกันดีกว่านะคะ เราลองดูในรูปแล้วผมของอิม Jugyeong เขาก็จะมีความเป็นลอนคลายๆใหญ่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูเนาะจริงๆอันเนี้ยเมื่อวานรันดัดผมไว้แต่ว่ายังไม่ได้สระผมมันก็จะยังเหลือลอนอยู่นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองทำทับอันนี้ดูเนาะ ด้วยความที่เขาทำผมลอนที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆรันก็จะ หยิบช่อผมออกมาใหญ่ๆเลยนะคะ นี่มันก็จะได้เป็นลอนใหญ่ๆออกมาอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาทำด้านบนกัน แล้วเราดูจากในรูปของอิม Jugyeong เขาจะมีความป่องๆตรงนี้นิดนึงนะ เนี่ยมันจะเหมือนตรงนี้ป่องๆอ่ะ รันก็เลยจะลองดัดตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เย้ นี่เสร็จแล้วกับลุคอิม Jugyeong จากเรื่องความลับของนางฟ้านะคะ
One day we'll set away bell sounds to kiss a girl. When the rainbow's over you kiss, no one needs to know. It's like a dream I dream, Peter Pan for you, for you, oh my, oh oh. La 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 light, bright moonlight, only one that I take from starlight.